ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ร้านอ.รุ่งเรืองแทรกเตอร์เพอนาว่านะครับ วันนี้นะครับผมได้รถไถนะครับ สวยๆ มานำเสนอเป็นเจ้าคูโบต้า L สามหกศูนย์แปด ดี ที นะครับรถคันนี้เครื่องเกียร์เดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะเพลาลงเพลาหน้าเดิมทุกจุดนะครับ อ่า ราคาก็เบาๆนะครับรถจดทะเบียนปี ห้าห้า นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สภาพนี้สวยๆไปเลยนะครับ คานหน้านะครับ มาร์กยังเดิม นะครับ เนี่ยเครื่อง เดิมๆเลย เนี่ยรถใช้งาน หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงนะครับรถสวยมากๆพร้อมใช้งานของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ แล้วก็พวกกงพวกกองไฮโดรลงไฮดรอลิกนะครับเนี่ยกองผมเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ชุดไทยของเหลวนะครับ คานคืนแน่นนะครับ ใบมีดมาแต่วันเกิดเลยนะครับ ยังหนาเลยนะครับ มีจุดตำหนิคือตรงนี้บุ้มหน่อยนะครับ ผมก็เลยไม่เคาะออกกลัวสีแตกนะครับ นี่ผานเป็น เอช ดี สองสองห้า อี Heavy Plus นะครับ ผมดูโหมดการทำงาน รถพร้อมใช้นะครับ ราคาเบาๆ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ยางหน้ายางใหม่นะครับ ของเหลวก็เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องแน่นๆเลย สวยๆพร้อมใช้ นะครับราคาเบาๆ เอกสารครบเล่มพร้อมนะครับ ใครที่สนใจก็ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า นะครับ หรือแวะมาที่ร้านนะครับ ร้านตั้งอยู่ถนนนาหว้าศรีสงครามนะครับ ใช่เลย ใครที่จะมาแวะดูรถนะครับ ก็ติดต่อเข้ามานะครับ รถพร้อมใช้เลย สวยๆแบบนี้นะครับ ใครดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะทันคลิปใหม่ๆนะครับ ของทางร้านเรานะครับ